มาครับพี่น้อง มื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนำกันครับผม ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กครับพี่น้อง ซิมเบิ่งน้ำกันครับ ใช้ได้อยู่ครับพี่น้อง ฮ้อนๆเลยครับผม มาแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง ซิมน้ำไปแล้วก็คือเก่าครับพี่น้อง มา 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 คำแรกแหกหมานเลยครับเนี่ย ฮ้อนฮ้อนว่าซั่นพี่น้อง มาแซ่บๆนำผมเด้อครับพี่น้อง พู้นนะ กินบามๆอยู่ครับพี่น้อง เสียงรถดังรบกวนหน่อยเด้อครับพี่น้อง ซดน้ำก่อนว่าซั่น ฮ้อนๆ เลยกินยากนะครับพี่น้อง เป่าก่อนนะ เป่าก่อน แซ่บๆครับผม น้ำมันอย่างเดียวครับพี่น้อง พู้นนะ แซ่บๆ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นครับพี่น้องเอ้ย ใส่พริกหลายเผ็ดพร้อมครับผม ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนครับพี่น้อง ยัดมันลงไป เอ้ย คำนี้แหม สุดยอดคำนี้ เอาคำใหญ่ๆครับพี่น้อง บ่ไหวครับ มันฮ้อนพี่น้อง มาแล้วครับ ความเผ็ดกับความฮ้อนมาปะทะกันแล้วครับพี่น้อง พู้นนะ อายขึ้นฮวนๆนะครับพี่น้อง ฮ้อน ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวฝนอยู่ครับผม จั่งใดก็ได้ ร่างกายปรับสภาพบ่ทันครับ แซ่บๆต่อครับพี่น้อง เหลียวหน้าเหลียวหลังนะครับ พู้น ซัดอย่างเดียวครับพี่น้อง ก้มหน้าก้มตาซัดอย่างเดียวครับ พู้นนะ คำนี้แหมพี่น้องเอ้ย คันแม่นกินอยู่บ้านเนี่ยยกถ้วยหูบเลยนะครับพี่น้อง เก็บตก กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเว้าหยังหลายครับคลิปนี้ ก้มหน้าก้มตาซัดอย่างเดียวพี่น้อง ผ่านอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้แซ่บครับผม มาฮับลูกชายก็เลยแวะจัดมันเลยครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง เข้าเบิ่งแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับพี่น้อง เฮ็ดโตมีค่าจั่งใดก็มีค่าคือเก่าแล้วครับพี่น้อง สู้ๆ ดูแลสุขภาพดีๆ พี่น้องเอ้ย สุขภาพต้องมาก่อนครับผม แต่ตอนนี้บ่รู้แล้วครับ ซดอย่างเดียวครับตอนนี้พี่น้อง พู้นน่ะ เหงื่อมาแล้วครับ เหงื่อเต็มหน้าผากเลยครับพี่น้อง ยกถ้วยหูบให้พี่น้องเบิ่งดู บ่ยกครับ ตักคือเก่าครับผม บ่ไหวแล้วครับพี่น้อง แน่นนะครับผม สวัสดีครับผม